สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับ อาจารย์แบงค์จากบ้านมหาเฮง 888 นะครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางเหมือนเดิมนะครับ รวมฮานอยแล้วก็วันนี้มีหวยลาวพัฒนานะครับผม เมื่อวานฮานอยบอกแล้วว่าปังแน่นอนก็ปังจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุป ผลของฮานอยเมื่อวานกันก่อนนะครับ ว่ามันออกอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ยังไงอาจารย์รบกวนนิดเดียวนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเห็นคลิปใหม่ๆ ของอาจารย์ในคลิปถัดไปนะครับผม อ่ะวันนี้ฮานอยปังแน่นอนก่อนอื่นเรามาดูของเมื่อวานก่อนนะครับ หลังจากที่เมื่อวานแตก 3 ตัวไทยไปแล้วนะครับฮานอยก็ปังต่อเนื่องเลยนะครับ ผลเมื่อวาน นะครับ ฮานอยพิเศษ 60168 19708อ่ะ ให้ดูกันก่อน เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เข้า 08 นอยสามัคคี เดี๋ยววงให้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์วงให้ นี่ 08อ่ะอันนี้ ใบขาวนะครับ แล้วก็ใบบ้านนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยว อะไรแป๊บ อ่ะ19708เข้าไปแล้วเมื่อกี้ที่บอกนะครับแล้วก็ ใบเหลือง เข้า1นี่นะครับ ต่อไป90452ใบบ้านเข้า4เกือบแตก3ตัวนะครับแล้วก็ ใบขาวเข้า52นี่ เห็นไหมว่ามันเข้าจับปิงไงก็เข้านะครับเห็นไหม ส่วนตอนสุดท้าย เน้นๆเลยครับ26574กับ43196นอยวีเข้าเต็มๆเลยครับ7กับ4นอยพัฒนาเข้า3รูด3แตก5หน่อย นะครับอ่ะ วันนี้ ฮานอย ลุ้นเข้า5หน่อยวันที่9ครับ วันที่9เลย มา มันต้องปังอีกรอบ ปังทุกๆวัน นะครับ วันนี้วันที่18เอ้ย17 17/8/65อ่ะวันนี้ให้เด่นเลยนะครับอาจารย์นี้จะชอบเลข8รองคือเลข2และเลข6 3 5 9อ่ะประมาณนี้ครับ เด่น8ใช่ไหม8 8 2ครับ8 3ครับ8 5 8 6กัน2 2 3 2 5 2 6 2 9 6 6 3 6 5 6 9 8 9การเบิ้ลนะครับ วันนี้เบิ้ลหามาทั้งวันเลยหวยหุ้นหวยรายวันวันนี้นะครับ อาจจะติดสอยมาถึงฮานอยนะครับ การเบิ้ลมี88 33 22 5 6 6 3ตัววันนี้ อ่ะขอให้เป็นเลขไทยเมื่อวานแล้วกัน อ่ะ อ่ะ เด่น8เหมือนเดิมนะครับ เป็น8รอง2กับ6นะครับ ใครชอบตารางนำไปทำจับวิน2ตัวหรือ3ตัวได้นะครับหรือก็ใครชอบเล่นชุดนี้ก็เอาไปเล่นได้นะครับ3ตัวอาจารย์แยกมาให้เป็น385 286 589และ923ติดเบิ้ลมาหน่อยก็ดีนะครับวันนี้ฮานอยน่าจะมีหามเบิ้ลอยู่นะครับยังไงวันนี้เราจะลุ้น รวยไปด้วยกันนะครับผมยังไงวันนี้คลิปฮานอยวันนี้ก็ อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปของหวยลาวพัฒนานะครับโชคดีนะครับวันนี้ปังๆเฮงๆรวยๆจ้าสวัสดีครับ